สำหรับ ภาคที่จะได้ เริ่มก่อนนะครับได้แก่ภาคที่อยู่สูงสุดครับ ภาคกลางครับเชิญครับ ภาคกลางครับเป็นภาคที่อยู่สูงสุดทางด้านนี้ครับ ทางด้านนี้ของมาเซิร์ทางด้านซ้ายของมาเซิร์ครับเชิญครับพบกับภาคกลางครับ
ตัวแทนจากห้องม.1/2 จะมานำเสนอวัฒนธรรมภาคกลางครับ ภาคกลางมีพื้นที่ประมาณ 92,795 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 22 จังหวัดครับ
ภูมิประเทศทั่วไปเป็นที่ราบดินตะกอนที่ลำน้ำพัดมาถม ดินพูนกระจายอยู่ทั่วไป ภูมิประเทศตอนบนของภาคกลางเป็นที่ราบลูกฟูก คือ เป็นที่สูงๆ ต่ำๆ และมีภูเขาที่มีแนวต่อเนื่องจากภาคเหนือ เข้ามาถึงบางส่วนของจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่ตอนล่างของภาคกลางนั้นเป็น ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจากการรวมตัวของแม่น้ำปิง วังยมน่าน นอกจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ตอนล่างของภาคกลางยังมีแม่น้ำไหลผ่านอีก ได้แก่ แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำนครนายก เขตนี้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกมาก ฉะนั้นภาคกลางจึงได้ชื่อว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของไทย
วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย บ้านทรงไทย นับว่าเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยที่ได้คิด สร้างที่อยู่อาศัยเหมาะกับภูมิประเทศ ภูมิอากาศ เช่น บ้านเรือนยกสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมตัวเรือน วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับประเพณีและพิธีกรรม ประเพณีรับบัวเป็นประเพณีของอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จัดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี และประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง เป็นประเพณีถวายเภสัชจะนำอาหารและข้าวต้มมัด และ ข้าวต้มลูกโยนไปทำบุญที่วัดและจะมีของทำบุญพิเศษ คือน้ำผึ้งชนิดบริสุทธิ์พร้อมทั้งน้ำตาลทรายและผ้าแดงผืนเล็กๆ การตักบาตรน้ำผึ้งนิยมในหมู่คนเชื้อสายมอญ ภาคกลางมีประชากรประมาณ 183,946 คน
อาหารไทยภาคกลาง โดยทั่วไปคนภาคกลางรับประทานอาหารที่มีรสชาติกลมกล่อม มีหวานเล็กน้อย วิธีการปรุงอาหารซับซ้อน ด้วยการนำมาเสริมแต่งหรือประดิษฐ์ประดอยให้สวยงาม ลักษณะการแต่งกายของคนภาคกลาง ผู้ชายจะสวมใส่โจงกระเบน สวมเสื้อสีขาวติดกระดุม5 เม็ดเรียงกัน เรียกว่า ราชปะแตน ไว้ผมสั้นข้างๆตัดเกรียน ถึงหนังศีรษะข้างบน หวีแสกกลาง ในสมัยก่อนผู้ชายจะแต่งกายแบบนี้ ผู้หญิงสวมใส่ผ้ายาวครึ่งแข้ง และมีการห่มสไบเฉียงตามสมัยอยุธยา การทำทรงผมจะทำผมเกล้าเป็นมวยตึงเรียบข้างหน้า และสวมเครื่องประดับเพื่อสวยงาม แหล่งที่ท่องเที่ยวของภาคกลางมีอยู่หลายแห่งเช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม อยู่กรุงเทพมหานคร การละเล่นของคนภาคกลาง ชักเขย่อ แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายละกี่คนก็ได้ เมื่อแบ่งได้แล้ว ก็ขีดแบ่งเส้นแดน หัวแถวเป็นชายเรียกพ่อหลัก ถ้าเป็นหญิงเรียกแม่หลักของทั้งสองฝ่าย เหยียดแขนจับไม้ ยึดแนวขนานกับพื้นทั้งสอง มือไม้จะนอนขนานกับเส้นแบ่งแดน ลูกน้องของแต่ละฝ่ายจะเกาะเอวแถวเรียงต่อๆกัน เริ่มเล่นต่างฝ่ายพยายามดึงให้ฝ่ายตรงข้ามหลุดล้ำเข้ามาในแดนตน ฝ่ายใดหลุดล้ำถือเป็นฝ่ายแพ้ เมื่อแพ้ทั้งสองฝ่ายก็จะเริ่มเพลงระบำกัน พอจบก็เริ่มชักเขย่อใหม่
ต่อไปเป็นการแสดงของภาคกลาง ขอเชิญรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ
เล่นให้มันมีชีวิตชีวาหน่อย ทำให้มันเหมือนเป็นคนทำหน่อยไอ้เงื่อนมา เราไม่อายเขาเลยเวลาของไปเปิดกล้องให้คนอื่นดู